และในหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนคือเรื่องการเพาะเมล็ดพืช ซึ่งการปลูกพืชให้เจริญเติบโตเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีเลย เช่นการเพาะเมล็ด การปักชำ ซึ่งวิธีการเพาะเมล็ดพืชเนี่ยแหละได้รับความนิยมมากที่สุดเลย เพราะว่าพืชเนี่ยส่วนใหญ่มีเมล็ด วิธีการปลูกก่อนอื่นเลยเนี่ยนักเรียนลองมาช่วยกันคิดซิว่าต้นถั่วงอกเติบโตได้มาจากการเพาะเมล็ดของเมล็ดอะไร อ่าบางคนเคยปลูกถั่วงอกแล้วนะ นักเรียนรู้ไหมว่าถั่วงอกเนี่ยเกิดจากการเพาะเมล็ดของเมล็ดอะไร อ่ามีใครตอบได้บ้าง อ่าคุณครูจะเฉลยแล้วนะ ถั่วงอกเจริญมาจากเมล็ดของถั่วเขียวนั่นเองนะ เมล็ดของถั่วเขียว ซึ่งนักเรียนรู้ไหมว่าเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยมันสามารถเจริญเติบโตเป็นต้นถั่วงอกเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เมล็ดของมันเนี่ยสามารถงอกเป็นต้นถั่วงอกได้ ซึ่งปัจจัยในการงอกของเมล็ดนักเรียนมีอยู่สี่ปัจจัย มีใครสามารถตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย ในวิชาวิทยาศาสตร์นักเรียนเรียนไปแล้วหรือยัง ปัจจัยแรกเลยนักเรียน น้ำ ซึ่งน้ำเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญมาก เนื่องจากน้ำช่วยให้เปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ยอ่อนลง เนื้อเยื่อภายในเมล็ดเนี่ยขยายขนาดใหญ่ขึ้น จึงทำให้เกิดการงอกเมล็ดขึ้น ปัจจัยที่สองเลยนักเรียนคือแสง เมื่อเมล็ดเนี่ยเริ่มงอกแล้วจะมีทั้งชนิดที่ต้องการแสงและไม่ต้องการแสง ส่วนใหญ่เมล็ดเมื่อเริ่มงอกจะไม่ต้องการแสงให้นักเรียนจำไว้เลย ดังนั้นการเพาะเมล็ดโดยทั่วไปมักจะกลบดินปิดเมล็ดเสมอ แต่แสงเนี่ยจะมีความจำเป็นหลังจากที่เมล็ดเนี่ยมันเริ่มงอกแล้ว ขณะที่เป็นต้นกล้า แสงที่พอเหมาะจะทำให้ต้นกล้าแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี ปัจจัยตัวที่สามเลยนักเรียนคืออุณหภูมิ ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยให้เมล็ดเนี่ยดูดน้ำได้เร็วขึ้น กระบวนการในการงอกของเมล็ดก็จะเกิดเร็วขึ้น แล้วก็ช่วยให้เมล็ดงอกได้เร็วขึ้น อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีไม่เท่ากันเลย เช่นพืชเมืองร้อนย่อมต้องการอุณหภูมิสูงกว่าพืชเมืองหนาว ซึ่งคุณครูจะไม่เจาะลึกมากนะในเรื่องนี้ เดี๋ยวให้นักเรียนไปเจาะลึกในรายวิชาวิทยาศาสตร์เอา ปัจจัยตัวสุดท้ายเลยนักเรียนคือออกซิเจน เมื่อเมล็ดเนี่ยเริ่มงอกแล้วก็จะเริ่มเกิดการหายใจใช่ไหมนักเรียน ซึ่งต้องใช้ออกซิเจนไปเผาผลาญอาหารภายในเมล็ดให้เป็นพลังงานที่ใช้ในการงอกเมล็ด ซึ่งเมล็ดที่จะงอกได้ดีนั้นนักเรียนจะต้องมีปัจจัยที่เหมาะสมทั้งเมล็ดและสภาพแวดล้อมต่างๆภายนอกด้วย ต่อไปเรามาดูความหมายของการเพาะเมล็ด มีใครเคยเพาะเมล็ดเองบ้างเอ่ย การเพาะเมล็ดเนี่ยเป็นการขยายพันธุ์พืชชนิดหนึ่งนะนักเรียนจำไว้เลย โดยนำเมล็ดพันธุ์พืชที่เราคัดคุณภาพแล้ว มาเพาะจนเมล็ดงอกเป็นต้นกล้า แล้วก็เจริญเติบโตแข็งแรง พอมันแข็งแรงแล้วเราก็ย้ายต้นกล้าเนี่ยไปปลูกในพื้นที่ที่เราต้องการปลูก ชนิดของพืชที่เราสามารถนำมาเพาะเมล็ดได้ก็มีหลากหลายชนิดเลย คุณครูจะยกตัวอย่างเช่น ประเภทแรกเลยนักเรียนไม้ดอกไม้ประดับ เราสามารถนำเมล็ดดอกทานตะวันเนี่ยมาเพาะเมล็ดได้ ดอกหงอนไก่ก็สามารถมาเพาะเมล็ดได้ ดอกบานไม่รู้โรย ประเภทต่อไปนักเรียนพืชผักสวนครัวนะฟักทองก็จะมีเมล็ดเหมือนกัน เราสามารถนำมาเมล็ดเมล็ดของฟักทองเนี่ยมาเพาะเมล็ดได้ ผักกาดขาว มะเขือเทศ ซึ่งถ้านักเรียนมองดีๆเนี่ยในมะเขือเทศมันจะมีเมล็ดเล็กๆอยู่ข้างในนะ เราสามารถเพาะเมล็ดจากมะเขือเทศได้ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนได้ดูด้วย แล้วก็มีถั่วฝักยาว แตงกวา ประเภทของพืชที่สามารถนำมาเพาะเมล็ดต่อไปเลยนักเรียน ไม้ผลหรือผลไม้นั่นเองนะ เราสามารถเพาะเมล็ดของผลไม้ได้ ตัวอย่างที่ครูยกให้มานักเรียนคือ ผลมะม่วง ผลมะละกอ ผลมังคุดเนี่ยสามารถเพาะเมล็ดได้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีพืชอีกหลายชนิดเลยที่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างให้นะนักเรียน นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ก่อนจะทำการเพาะเมล็ดเนี่ยนักเรียนต้องรู้จักวัสดุอุปกรณ์ก่อนว่าวัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญในการเพาะเมล็ดเนี่ยมีอะไรบ้าง วัสดุที่ใช้ในการเพาะเมล็ดนักเรียนจำไว้เลยต้องสามารถเก็บความชื้น ระบายน้ำได้ดีพอสมควร และไม่ควรจับกันแน่นเป็นก้อนจนเกินไป เพราะจะทำให้ตอนที่ถอนต้นกล้าเพื่อย้ายไปปลูกจะทำได้ยาก ซึ่งวัสดุที่นิยมนำมาใช้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับนักเรียนว่ามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยนักเรียนเถ้าแกบ เถ้าแกบเนี่ยจะช่วยให้ดินร่วนซุยแล้วก็ระบายน้ำได้ดี เถ้าแกบที่ทิ้งไว้เป็นเวลานานเนี่ยจะดีกว่าเถ้าแกบที่ยังใหม่ เพราะว่าจะมีความเป็นด่าง ซึ่งก่อนใช้เถ้าแกบเนี่ยนักเรียนต้องนำมาล้างน้ำหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเพื่อลดความเป็นด่าง เพราะความเป็นด่างจะทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโต หรือว่าเจริญเติบโตช้านั่นเอง เถ้าแกบก็จะมีสีดำๆนะนักเรียนหรือที่เขาเรียกกันว่าแกบดิน แกบเผา หรือว่าถ่านแกบเนี่ยนักเรียนเหมือนกัน ต่อไปดินร่วนหรือดินร่วนปนทราย ดินชนิดนี้นักเรียนสำคัญมากเลยนะ ใช้สำหรับให้รากพืชเนี่ยยึดเกาะเพื่อให้พืชเนี่ยเจริญเติบโต จะมีลักษณะที่ละเอียดมีความนุ่ม ถ้าดินอยู่ในสภาพที่เป็นดินแห้ง แต่ถ้าเกิดสภาพที่เป็นดินชื้นเมื่อไหร่นักเรียน เมื่อนำมานวดเนี่ยจะจับตัวกันเป็นก้อน ไม่แตกออกจากกัน เป็นดินที่มีการระบายน้ำได้ดีปานกลาง ซึ่งถือว่าเป็นดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูก ถ้าเกิดในข้อสอบเขาถามว่าดินที่เหมาะแก่การเพาะปลูก ให้นักเรียนตอบเลยนะครับ นักเรียนดินร่วน แล้วก็ดินร่วนเนี่ยยังเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ช่วยย่อยซากพืชซากสัตว์ให้กลายเป็นฮิวมัส เพื่อเป็นอาหารของพืช และพืชก็กลายเป็นอาหารของมนุษย์ต่อไป ฮิวมัสที่คุณครูพูดถึงเมื่อสักครู่คืออะไร ฮิวมัสก็คือสารอินทรีย์ซึ่งเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ที่มันเน่าเปื่อยอยู่ในดิน มีสีน้ำตาล เป็นอาหารของพืช ต่อไปฟางข้าว ฟางข้าวเนี่ยเป็นส่วนของต้นข้าวที่เหลือหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วก็นำเมล็ดข้าวออกแล้ว ซึ่งฟางข้าวเนี่ยมีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนักเรียน เช่น ใช้เป็นวัตถุปกคลุมดินหลังจากที่เราหว่านเมล็ดพืชเรียบร้อยแล้ว และใช้รักษาความชุ่มชื้นของดินได้ด้วย และที่สำคัญนักเรียนใช้เป็นวัสดุสำหรับการเพาะเห็ดฟางได้อีกด้วยนะ เราสามารถเพิ่มผลผลิตได้ ต่อไปปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักเนี่ยนักเรียนใช้เพิ่มธาตุอาหารพืชในดิน ซึ่งปุ๋ยคอกนักเรียนรู้ไหมได้มาจากอะไร ปุ๋ยคอกเนี่ยได้มาจากมูลสัตว์ต่างๆ เช่น โค กระบือ หรือไก่นั่นเอง ต่อไปภาชนะปลูกและแปลงปลูก ซึ่งในการปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยนักเรียนสามารถเลือกปลูกได้หลายที่เลย ถ้านักเรียนมีพื้นที่เยอะนักเรียนก็สามารถปลูกในแปลงปลูกได้ ถ้ามีพื้นที่น้อยเราก็สามารถเลือกปลูกในภาชนะได้ แต่ถ้านักเรียนจะเพาะเมล็ดในแปลงปลูกเนี่ยนักเรียนต้องปรับพื้นดินให้เป็นแปลงที่ยกสูงนักเรียนเพื่ออะไร เพื่อป้องกันน้ำขัง ภาชนะที่ใช้ในการเพาะเมล็ดนักเรียนก็จะมีกระถางต้นไม้ หรือนักเรียนจะหาวัสดุที่นักเรียนใช้แล้วภายในบ้านก็ได้นักเรียน เช่นกระมังพลาสติก ถังน้ำ ขันน้ำ ยางของรถยนต์ที่ใช้แล้วนักเรียนก็สามารถนำมาทำเป็นวัสดุในการเพาะเมล็ดได้ แล้วก็กระบะเปลือกไม้ หรือที่คุณครูยกตัวอย่างในรูปนี้เลยนักเรียนไม้ไผ่เนี่ยนักเรียนก็สามารถนำมาใช้เป็นภาชนะในการเพาะปลูกได้ ต่อไปกระบะเพาะเมล็ดหรือถาดเพาะชำเป็นอุปกรณ์ที่ได้รับความนิยมในการเพาะปลูกต้นกล้ามาก เนื่องจากสามารถ ย้ายต้นกล้าที่เจริญเติบโตแล้วเนี่ยนักเรียนไปปลูกในสถานที่ต่างๆได้ง่าย มันลักษณะก็จะเป็นหลุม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 เล็กๆนะนักเรียนเมื่อต้นกล้าเจริญเติบโตเราก็สามารถ ย้ายต้นกล้าไปปลูกได้ง่ายเป็นช่องไป ภาชนะต่อไปนักเรียนถุงเพาะเมล็ด อันนี้ก็มีราคาถูก สามารถหาซื้อได้ง่าย ต่อไป ถ้าสำหรับใครไม่อยากซื้อภาชนะปลูกนักเรียนสามารถใช้ขวดน้ำพลาสติกที่นักเรียนสามารถที่นักเรียนใช้แล้วเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นกระถางเพาะปลูกได้ โดยดัดแปลงตัดขวดแล้วก็เจาะรูด้านล่างเพื่อให้น้ำระบายได้ดี เราเตรียมวัสดุอุปกรณ์อะไรทุกอย่างครบแล้ว ต่อไปมาถึงขั้นตอนวิธีการเพาะปลูกบ้าง คุณครูจะยกตัวอย่างจากการเพาะปลูกมะเขือเทศด้วยเมล็ด จะมีวิธีการยังไงเดี๋ยวนักเรียนไปชมจากคลิปวิดีโอที่คุณครูจะเปิดให้นักเรียนดูได้เลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจันเตอร์สตอรี่ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลูกมะเขือเทศไว้รับประทานกันแบบง่ายๆ แค่มีพื้นที่ให้ตั้งวางกระถางที่ใช้ปลูก เท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่วิธีการเพาะเมล็ด การปลูกเลี้ยง ไปจนถึงมีลูกให้เก็บรับประทานได้ครับ สิ่งที่เราจะต้องมีลำดับแรกก็คือลูกมะเขือเทศ ให้ทุกคนลองมองหาที่ในก้นครัวของเราก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามีอยู่แล้วก็เลือกมาใช้ได้เลยครับ โดยเราจะเลือกผลของมะเขือเทศที่แก่ได้ที่แล้วนำมาผ่าออกเพื่อที่จะนำเมล็ดมาใช้ในการเพาะต้นกล้านั่นเองครับ เตรียมมีดที่จะใช้ในการผ่ามะเขือเทศ ให้เตรียมกระชอนหรือตะแกรงเพื่อที่จะนำมาใช้ในการรองเมล็ดมะเขือเทศครับ จากนั้นก็ให้นำเมล็ดมะเขือเทศมาผ่าออกได้เลยครับ เมื่อผ่าออกมาแล้วให้เลือกในส่วนที่เป็นเมล็ดทั้งหมดออกมาใส่กระชอนที่เตรียมไว้ครับ ขูดเมล็ดออกมาให้หมดเลยนะครับ สำหรับในส่วนของเนื้อมะเขือเทศเราก็นำไปประกอบทำเป็นอาหารต่อไปได้ไม่ต้องทิ้งให้เสียของนะครับยังใช้ได้อยู่ ก็ขูดเมล็ดออกมาให้หมดทั้งสองซีกเลยนะครับ เมื่อได้เมล็ดออกมาทั้งหมดแล้วให้นำน้ำสะอาดมาล้างเมือกลื่นๆออกให้หมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของเมล็ดมะเขือเทศนะครับ เสร็จแล้วให้นำไปผึ่งลมแล้วทิ้งไว้ให้แห้งครับ เมื่อผึ่งลมจนเมล็ดแห้งได้ที่แล้วก็ให้หาถ้วยเล็กๆหรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับมาใส่เมล็ดไว้ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการเพาะต้นกล้าต่อไปครับ หลังจากนั้นให้เตรียมดินที่จะใช้ในการเพาะปลูก เป็นดินถุงสำเร็จรูปที่มีการผสมกับมะพร้าวสับและปุ๋ยคอกมาแล้วครับ ต่อมาให้เตรียมภาชนะปลูก จะใช้เป็นกระถางพลาสติก หรือกระบะที่ใช้เพาะต้นกล้าก็ได้ครับ ที่เห็นกระบะเพาะต้นกล้าทั้งหมดนี้จะเพาะได้ประมาณสองร้อยต้นครับ แต่เราจะตัดแบ่งออกมาใช้ในการเพาะต้นกล้าในจำนวนที่ไม่เยอะมาก เพราะจะทำให้ง่ายในการดูแลนั่นเองครับ ให้เตรียมกับมะพร้าวสับและให้แบ่งออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำไปรองที่ก้นกระบะเพาะชำครับ แล้วก็ใส่รองลงไปเลยครับ ที่ต้องนำกับมะพร้าวสับใส่รองลงไป ก็เพื่อให้ง่ายในการนำต้นกล้าออกมาแยกปลูกต่อไปครับ ก็ให้ใส่รองลงไปให้ครบตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยครับ เมื่อรองกาบมะพร้าวสับเสร็จแล้ว ก็ให้นำดินมาใส่โรยลงไปในกระบะเพาะให้เต็มได้เลยครับ ใส่ดินโรยลงไปให้เต็มช่องเลยนะครับ เมื่อโรยดินจนเต็มแล้วก็ให้นำเศษไม้แหลมๆมาทิ่มนำร่อง เพื่อที่จะทำให้หยอดเมล็ดมะเขือเทศได้ง่ายขึ้นครับ ทิ่มลงไปให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากนั้นให้นำเมล็ดมะเขือเทศที่เราได้เตรียมไว้ มาหยอดลงไปให้ทั่วได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เกลี่ยดินปิดกลบเมล็ดมะเขือเทศให้สนิทเลยนะครับ หลังจากนั้นให้นำป๊อกกี้ฉีดน้ำมาฉีดลงไปให้ชุ่มได้เลยครับ ฉีดลงไปให้ทั่วเลยนะครับ เมื่อฉีดน้ำจนทั่วแล้วก็นำไปตั้งวางไว้ในร่ม และเฝ้าดูการเจริญเติบโตครับ หลังจากนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ได้บันทึกการเปลี่ยนแปลงของการเจริญเติบโตทั้งหมดของต้นมะเขือเทศไว้นะครับ เมื่อเพาะเมล็ดผ่านไปได้สี่วัน ตอนนี้เริ่มมีการงอกของเมล็ดให้เห็นบ้างแล้วนะครับ นำต้นมะเขือเทศมาตั้งวางให้ได้รับแสงอ่อนๆในตอนเช้า และใช้ป๊อกกี้ฉีดให้น้ำกับต้นมะเขือเทศได้เลยครับ ช่วงนี้ก็ให้เลี้ยงดูตามปกติ รอจนกว่าต้นมะเขือเทศจะโตขึ้นมาครับ ตอนนี้ต้นกล้าเริ่มแข็งแรงและมีการแตกยอด มีใบจริงออกมาแล้วครับ เมื่อต้นกล้าเริ่มแข็งแรงแล้ว เราก็จะแยกไปปลูกในกระถางครับ ให้เตรียมดินผสมกับมะพร้าวสับกับปุ๋ยคอก และคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ จากนั้นนำต้นกล้ามะเขือเทศที่จะแยกปลูกมาเตรียมไว้ จะใช้กระถางพลาสติกขนาดประมาณหกนิ้ว เป็นขนาดที่กำลังพอดีไม่เล็กหรือว่าไม่ใหญ่จนเกินไป ให้ใช้กาบมะพร้าวสับรองลงไปที่ก้นกระถาง และใส่ดินเติมลงไปประมาณครึ่งกระถางครับ จากนั้นให้ใช้ไม้ลูกชิ้นหรือเศษไม้เล็กๆนะครับ ดันเข้าไปที่รูของก้นกระบะเพาะชำ เพื่อที่จะนำต้นกล้ามะเขือเทศออกมาครับ จะหลุดเป็นบล็อกออกมาแบบง่ายๆก็เพราะว่าเราได้รองกาบมะพร้าวสับลงไปในตอนแรกนั่นเอง และจะไม่ทำให้รากของต้นกล้าได้รับการกระทบกระเทือนด้วยนะครับ นำต้นกล้าลงปลูกในกระถางที่เตรียมไว้ และใส่ดินเติมกลบลงไปให้เต็มได้เลยครับ จากนั้นก็ให้ทำในลักษณะแบบเดิมจนกว่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการครับ เมื่อแยกต้นกล้าออกมาทั้งหมดแล้ว ก็ให้นำน้ำมาลดลงไปให้ทั่วได้เลยครับ เมื่อรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปตั้งวางให้ได้รับแสงอ่อนๆในตอนเช้าและเฝ้าดูการเจริญเติบโตครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าใบของต้นมะเขือเทศเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ลำต้นก็จะมีขนาดที่ใหญ่และสูงขึ้นตามลำดับ หลังจากนี้เราจะนำต้นมะเขือเทศมาเปลี่ยนถ่ายกระถางอีกครั้ง ให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิม เพื่อให้ต้นมะเขือเทศมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ นำต้นมะเขือเทศที่จะเปลี่ยนถ่ายกระถางมาเตรียมไว้ จะใช้เป็นกระถางพลาสติกขนาด สิบเอ็ด นิ้ว หรือจะใช้ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ การเปลี่ยนถ่ายกระถางก็ให้ทำในลักษณะแบบเดิม นำกาบมะพร้าวสับใส่รองก้นกระถาง และใส่ดินเติมลงไปเล็กน้อยครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนำต้นมะเขือเทศคว่ำกระถางออกมา จะสังเกตเห็นนะครับว่ารากเดินออกหาอาหารเริ่มแน่นแล้ว เราจึงต้องเปลี่ยนให้มีขนาดกระถางที่ใหญ่กว่าเดิมนั่นเองครับ วางลงไปแล้วใส่ดินเติมกลบลงไปให้เต็มได้เลยครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นำฝักบัวรดน้ำมาลดลงไปให้ชุ่มเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งวางให้ได้รับแสงแดดแบบเต็มวัน และเฝ้าดูการเจริญเติบโตต่อไปครับ เมื่อต้นมะเขือเทศแข็งแรงและสมบูรณ์ดีแล้ว จะเริ่มมีการแทงดอกออกมาครับ ดอกที่ออกมาจะเป็นช่อบริเวณปลายกิ่ง จะสังเกตเห็นนะครับว่าเริ่มมีดอกออกมาทุกต้นแล้วนะครับ และดอกที่มีความสมบูรณ์ก็จะติดเป็นลูกมะเขือเทศ และพร้อมที่จะเจริญเติบโต และมีผลที่มีขนาดใหญ่ขึ้นตามลำดับนั่นเองครับ ลองไปรับชมลูกมะเขือเทศที่ติดสมบูรณ์ที่ได้จากการเพาะเมล็ดและปลูกขึ้นมาทั้งหมดกันครับ และนี่ก็คือวิธีการปลูกมะเขือเทศในกระถางไว้เพื่อรับประทาน ไม่ต้องใช้พื้นที่มากมาย ที่ทุกคนก็สามารถทำเองได้แบบง่ายๆ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ
เนื่องด้วยสถานการณ์ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับทำให้คุณครูไม่สามารถไปสอนนักเรียนได้ในชั่วโมงนี้ คุณครูจึงสอนออนไลน์นักเรียนไปก่อนนะครับ แล้วก็คุณครูขอฝากใบงานให้นักเรียนไปทำนิดนึง ซึ่งเป็นการเช็คความรู้นะครับ ว่านักเรียนที่เรียนมาเมื่อสักครู่เนี่ยนักเรียนเข้าใจ ของคุณครูไหมนะครับ แล้วก็ ให้นักเรียนนะครับส่งงานตามที่คุณครูกำหนดให้มาดูกันนะครับ ใบงานนี้นักเรียนเป็นเรื่องการเพาะเมล็ดพืชในกระบะเพาะคุณครูก็ให้นักเรียนเนี่ย ใส่หมายเลข หนึ่งถึงหก ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อเรียงลำดับขั้นตอนการเพาะเมล็ด แล้วก็ให้นักเรียนอธิบายแต่ละขั้นตอนด้วยนะครับ ให้ถูกต้อง โดยนักเรียนสามารถศึกษาจากหนังสือการงานอาชีพของนักเรียนได้เลยนะครับ วันนี้คุณครูขอสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวคุณครู จะไปสอนนักเรียนตัวต่อตัวแน่นอนในครั้งหน้า คุณครูฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ